เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุคะติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวิโส ทะเย
สัพพะพยวินาสายะปริตังรูปะมังคลัง วิ
ทันติปจิตตาปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเมยัคขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวะ
โม ตัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาเสนาสุปตานุโคโยโลกาสปาโปปฏิเลโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมพุทธ จะวางเสวนาจะปาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูจาจะโภชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโรปเทสวาโสจะโภเมโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุอุปันตานังพุทธัมมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหหนวาจาจะสันตุเทจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสว นังเอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจัสสตาสมัง
เขมังเอ
ตัมมังคลมุตตมังเอตาทิสานิกัตตวากตาเมรา
ขากตาเมปริตาปเตก
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
ประนมมือแล้วก็ตั้งนะโมพร้อมกัน3จบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขออนุญาตว่าตามนะครับ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ ภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ซึ่งเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทอญ ได้ ประเคนเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์นะครับลำดับที่1ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายแพทย์มนชัยวิวัฒนาสิทธิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ลำดับที่2ขออนุญาตเรียนเชิญนายแพทย์เจนฤทธิ์วิตะรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ท่านที่1นะครับ ลำดับต่อไป ลำดับที่3นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนายแพทย์ปราโมทศรีสำอางรองผู้อำนวยการ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ท่านที่2นะครับ ลำดับต่อไปท่านที่4นะครับนายแพทย์กวีชัยสิริอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับลำดับที่5ขออนุญาตเรียนเชิญนายแพทย์ชุติเดชตาบองคลักษ์อดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาล สรรพสิทธิประสงค์นะครับลำดับที่6ขออนุญาตเรียนเชิญนางเขมจรินทร์วงศ์ตระกูลชัยรองผู้อำนวยการด้านอำนวยการนะครับลำดับที่7ขออนุญาตเรียนเชิญนางพันเลืองทวีวัฒน์อดีตหัวหน้า พยาบาลนะครับลำดับที่8ขอเชิญนางสาวสมพรเทพสุริยานนท์อดีตหัวหน้าพยาบาลและลำดับที่9ขออนุญาตเรียนเชิญนางสาวศศิธรชำนาญผล รองผู้อำนวยการฝ่ายการพยาบาลขออนุญาตเรียนเชิญทั้ง9ท่านครับ พร้อมแล้วยกประเคนเลยนะครับ
ประเคนขอโอกาสครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ยัคเคภันเตสังโฆคานาตุอยังปฐมภาโค มหาเถรสะปาปุนาติปวะเสสาภาคาอัมหากันเจวะปะปุนันติ ภิกขูนันจะคฤหัสถานันเตยถาสุขังปริภูชันตุ สาธุ
ขออนุญาตกราบนิมนต์พระสงฆ์ให้พร
สีลังปริปุเรนติ สาคาลังเอวะเมวะโตทินังเปตานังอุปะกัปปติ อิติตังบาลิตังตุมังคิปะเมวะสัมมิสันโต สัมเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนรันโสยะถามณิโชติระโส ยะถา สัมภะโล โก วินัสสตุ มาเตภวันวันตลายโยสุขี ติกายุโกภวะ อาภิวาทนาสิเลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลตปันติสปัญญาวัตันโยอิตามัตตรานกาเลนะทินังอริเยสุสุโกเตสุตาติโส เวปัสสนามานาตกาวิปุลาหุนติทักขินา เยตัตถะอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรติวานาเตนะทักขินาโหนาเตปิปุญญาสปากิโน ตัสสมะตะเตอปติวานาจิตโตยะตะทินังมหาพลัง ปุญญานิปะละโลกัสสมิงปฏิตาหุนติปานินันติอายุโทบันทันโตติโล วานัตโตปฏิปาณโท สุขัสสะคาตาเมตาวิสุขังโสอติกัจจติอายุกัตตวาปรังวันนังสุขัญจะปฏิปาณโท อิกายุยัสสวะโหติยะตายะทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต วิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตปัลลังเกสีเสปตวิโภคะเล อภิเส เกสัพพพุทธานังอัคคัมปัตโต ป
โมทะเตสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตัง เกตังสุขโนสุโม โตจะสุเยตังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมัง ขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตตวานลพันตเท ปาทาคิเน
ครับขณะนี้นะครับพุทธศาสนิกชนนะครับที่มาร่วมในพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระทหารเช้าเนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2563 ในวันนี้นะครับ ถือว่า ทุกท่านนะครับได้มา ทำบุญนะครับต้อนรับปีใหม่ร่วมกันนะครับ ในวันนี้ ซึ่ง ได้รับเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเจ้าคุณพระราชภาวนาภิกรมนะครับ เจ้าอาวาสวัดหนองป่าพง พร้อมด้วยคณะสงฆ์ สายวัดหนองป่าพงทุกรูปนะครับ เมื่อประธานสงฆ์ขึ้นนั่งบนอาสน์สงฆ์แล้วจะได้ประเคน
หน้าอาสน์สงฆ์อาสนะแรกนะครับท่านเป็นประธานสงฆ์ในวันนี้นะครับได้รับน้ำมนต์จากท่านถือว่าเป็นมงคลอันสูงสุดนะครับท่านที่อยู่แถวหน้านะครับ
จากนั้นเจ้า
ช่วยกันประเคนนะครับเมื่อเจ้าหน้าที่ลำเลียงมานะครับเจ้าหน้าที่ลำเลียงเข้ามาเลยนะครับ แล้วท่านก็จะได้ ช่วยประเคนนะครับ ช่วยส่งต่อนะครับให้กับพระสงฆ์นะครับได้นะได้ ส่งต่อนะครับส่งต่อให้กับพระคุณเจ้านะฮะ นี่การเป็นการถวายพระทหารรูปแบบของวัดหนองประพงนะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับคือจะถวาย มา จัดแจงสถานที่ตั้งแต่เช้านะฮะ ตั้งแต่เช้าจนถึงเที่ยงเนี่ยผมทานน้ำอยู่แก้วเดียวนะครับ ผมไม่ทานข้าวเลยนะฮะอิ่มทิพย์นะฮะ ผมอิ่มทิพย์นะผมทานน้ำแก้วเดียวแล้วก็5 วันไป พอมารู้แล้วว่าหลังปีใหม่เนี่ยเริ่มต้นปีใหม่นี่งานเยอะแน่นะก็เลยตุนไว้อยู่ประมาณ 4-5 โลนะฮะตรงนี้นะฮะทุ่งศรีเมืองสู้ไม่ได้ครับนะไม่ว่าจะเป็นเทศกาลไหนนะ ถ้าพูดถึงเทศกาลนะฮะ นะครับยกเว้นที่เราทำถวาย ถ้าที่โรงพยาบาลเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเยอะขนาดนี้นะน่าจะมาจากทางอื่นด้วยนะฮะนะ ชวนกันมานะครับหลายหน่วยงานนะครับเมื่อเช้านี้นะครับเท่าที่ทราบนะฮะตามที่ทางโรงพยาบาลได้เชิญไปให้มาร่วมทำบุญตักบาตรนะครับก็เป็นที่น่าอนุโมทนายินดีนี่หลายกระบุงมากถ้าเป็นคันรถก็เมื่อเช้านี้บรรทุกไปประมาณ10 คันรถนะนั่นแหละครับบุญนะฮะนะ บุญ
ทำบุญในตอนเช้าวันนี้นะคะก็ พลังบุญอันยิ่งใหญ่นะคะที่พวกเราทุกคนได้น้อมจิตเป็นกุศลนะคะ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็จะเป็นอริยทรัพย์
ได้ครับ เดี๋ยวครับ
เราจะหน่อยนึง พร้อมนะครับ 1 2